สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฮวงจุ้ย SME ทาง Smart SME ที วี ชี้ช่องรวยคุณผู้ชมครับ เรื่องราวของฮวงจุ้ยแน่นอนพบกันทางช่องนี้เป็นประจำทุกวันศุกร์สามโมงถึงสี่โมงเย็นฮะวันนี้เชื่อได้เลยว่าหลาย ๆ ท่านกำลังดูผมนะครับผมนะฮะดูอยู่ทางออนไลน์นะต้องบอกว่าทุกวันนี้ช่องของเราครับก็มีทาง Smart นะฮะ SME เป็นแอปพลิเคชันแล้วนะครับสามารถดาวน์โหลดกันไปได้นะครับหรือว่าดูผ่านเว็บไซต์ก็ได้ ดับเบิลยู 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 ดอท สมาร์ท เอส เอ็ม อี ดอท ที วี ครับผมหรือใครดูอยู่ที่บ้านดูช่องไหนบอกเรามาได้นะครับผมเพิ่มเติมมาได้เลย แล้ววันนี้ครับเรื่องราวของฮวงจุ้ยผมบอกเลยครับว่าเป็นเรื่องราวที่ใกล้ตัวคุณผู้ชมมากๆว่าจะเป็นร้านค้าธุรกิจนะครับผมหรือว่าจะเป็นรถของคุณก็เป็นฮวงจุ้ยได้ แต่วันนี้ครับคนที่จะมาให้ความรู้เรื่องของฮวงจุ้ยครับนั่งอยู่ในรายการกับผมนั่นคืออาจารย์ manoch prabhasanont ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อ่าสวัสดีครับคุณป๊อป
นะฮะสองพฤษภาคมแล้วครับอาจารย์ครับเริ่มเดือนใหม่อีกแล้วนะฮะแน่นอนเป็นประจำนะเวลาผ่านไปเร็วมากนะอาจารย์
เร็วนะเร็วมาก ครับอืม
เป็นประจำเลยสัปดาห์แรกของเดือนนะครับอาจารย์มาโนชจะมีเรื่องราวของทิศดีๆมาบอกคุณผู้ชมครับว่าทิศไหนสำหรับเดือนนี้เหมาะแก่การทำธุรกิจหรือทิศไหนที่น่ากลัวเชิญอาจารย์เลยครับ
อ่า ครับก็โดยโดยหลักแต่ละเดือนเนี่ยหลักฮวงจุ้ยก็จะมีการเปลี่ยน ทิศของแต่ละทิศทั้งดีและไม่ดีใช่ไหม
ครับผม
ดังนั้นถ้าเราเราจะรู้ทั้งนี้ก็ก็น่าจะดีนะ
รู้ติดตัวไว้อาจารย์ไว้ดีกว่า
เออนะฮะ เออ
ครับผมอาเชิญนะ
จุดแรกที่เขาห้ามเลยก็คือทิศอสูรประประจำเดือนนะฮะต้องต้องดูอันนี้เดือนพฤษภาคม
ทิศอสูรครับ อืม ครับผม
ทิศที่ไม่ดีก็คือทิศตะวันออก
ตะวันออกนะอาจารย์นะ
จำไว้เลยนะครับตะวันออก
อืม
นะครับส่วนทิศห้าพูด
ห้าพูดครับ
ก็เป็นอีกทิศหนึ่งที่ไม่ดีในหลักฮวงจุ้ยก็คือ
ครับผม
ไปเขาเรียกว่าอยู่ศูนย์กลาง คือไม่ได้อยู่ทิศไหนของแปดทิศเลย
ศูนย์กลางเลยนะ แปลว่าอยู่ตรงกลางเลยนะฮะ
คือใจกลางบ้านอ่ะถ้าเปรียบเทียบนะฮะ
ถ้าถ้า ถ้ามองเป็นบ้านก็คือตรงกลางบ้านคุณห้ามทำอะไรเลยใช่ไหมอาจารย์
เอออย่าห้ามจะไปทุบจะไปทำอะไรตรงกลางบ้านซึ่งซึ่งน้อยโอกาสน้อยที่จะทำแบบนั้นนะซึ่งเขาเขาถือว่าดีในหลักฮวงจุ้ยบอกว่าเมื่อไหร่ที่ห้าพูดเข้าอยู่ตรงกลางก็คือเข้าบ้านตัวเองเขาเรียกสงบนิ่ง
อืม อ๋อสงบนิ่งนะฮะ
อืม ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่
ครับผมและทิศรุ่งเรืองอาจารย์
นะครับ และ ที่รุ่งเรืองก็กลายเป็นพฤษภาก็จะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ตะวันออกเฉียงเหนือ
อืมแต่นี้นิดนึงนะระหว่างคาบเกี่ยวระหว่างตะวันออกกับตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย
นะฮะ ครับผม
ตะวันออกก็คืออสูร
เอออสูรนะ
ตะวันออกเฉียงเหนือ
เออ
ก็คือ
มันดีอ่ะ ยังไงเนี่ยอาจารย์
เพราะงั้นวัดทิศดี
อ๋อคุณผู้ชมต้อง
ๆมันคาบเกี่ยวนิดเดียวถ้าเฉียงนิดเดียวมันก็กลายเป็นดีใช่ไหมถ้าถ้าตรงตะวันออกก็จะกลายเป็นอสูร
ครับ วัดดีๆนะฮะ
เพราะงั้น ลองวัดดูดีๆถ้าจะทำอะไรนะฮะเออไม่ว่าจะย้ายเข้าบ้านหรือจะตั้งเจ้าที่หรือตั้งพระอะไรเนี่ยก็ต้องดูทิศอสูรเนี่ยเป็นตัวหลัก
ครับผม อืม
ในในการในการพิจารณา
ครับผมนะฮะ
นะครับอย่าลืมว่าองศา
วัดองศาให้แม่นแล้วกัน
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวมัน เพี้ยนไปนิดเดียวจะเป็นทิศเฉียงไปก็จะเป็นใช่
เดี๋ยว เพราะมันติดกันน่ะสำหรับเดือนนี้มันติดกันเลยนะครับผมทิศอสูรคือ
ครับนี่เราระวังนิดนึงครับผม
ตะวันออกแล้วก็ทิศที่รุ่งเรืองคือตะวันออกเฉียงเหนือมันติดกันมากๆต้องวัดกันดีๆนะองศามันห่างกันนิดเดียว
<laughs> อ่า
ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนได้ครับแต่วันนี้เรื่องราวของฮวงจุ้ยนอกจากจะเป็นเรื่องราวของทิศที่ดีหรือไม่ดีสำหรับเดือนนี้แล้วนะครับยังมีเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นการจัด
ครับผม
display หน้าร้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของธุรกิจเฟอร์นิเจอร์จะต้องทำอย่างไรแล้วก็เราจะมาตอบคำถามกันในรายการที่คุณผู้ชมถามมารวมไปถึงเรื่องราวของ การบูชาองค์ครุฑหรือว่ามีครุฑอยู่ตรงข้ามร้านเป็นอย่างไร แต่วันนี้เรื่องแรกเลยเป็นการจัด display ก่อนครับอาจารย์ครับ
ครับ จริงๆเรื่องนี้หลายคนมองข้ามร้านค้าหลายๆที่นะ
ครับผม
คุณพ่อสังเกตไหมบางทีมีแต่ร้านแล้วก็มีป้ายชื่อ
ครับ
แค่นั้นเอง ไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรให้ให้คนมองเท่าไหร่
ถ้าคุณผู้ชมลองนึกภาพตามง่ายๆ
นะครับ
คือ display นี่ก็คือเหมือนห้างสรรพสินค้าใช่ไหมอาจารย์
อ่า
ถ้าเป็นห้างสรรพสินค้าทุกห้างเขาจะมีอยู่หน้าห้าง
อ่า ครับมันจะมีหน้าหน้าตู้โชว์อะไรเขาเรียก
ใช่ไหมอาจารย์ ครับผม
สินค้าที่มาโชว์
อ่ะฮะ
นะฮะผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างอย่างพวกร้านอาหารถ้าเราไปเนี่ยจะสังเกตว่าเขาจะมี
ครับผม
เมนูหรือว่ามีมีเขาเรียกโมเดลของโมเดลของไอ้ตัวจานร้าน
โมเดลของอาหารแต่ละเมนูอ่า
อาหาร อ่าใช่ไหมอย่างพวกร้านอาหารญี่ปุ่นเห็นชัด
เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวร้านร้านอาหารญี่ปุ่นมีเยอะมากอาจารย์
นะครับ อ่าใช่ อันนั้นเป็นเป็นเป็นจุดแรกที่ทำให้
อือฮึ
หลักของ display คืออะไรหลักของ display ในหลักของจุดเขาบอกว่า คือการดึงคนให้เข้าไปมองตรงร้านเรา
ให้ไปมองก่อนเหมือนดึงดูดป่ะอาจารย์
เขาเรียกเป็นจุด ใช่เขาเรียกดึงกระแสในภาษาของจุดเรียกดึงกระแสเข้าไป
อย่างภาพเป็นตัวอย่างใช่ไหมฮะ
อย่างเงี้ยคุณป๊อบเดินผ่านปั๊บ
จอดเลยฮะ อย่างปั๊บเห็นปั๊บปั๊บจอดเลยฮะ <laughs> ปั๊บอยากกิน
ไม่ให้จอด มองก่อน พอมองปั๊บเนี่ยอันนี้ก็คือต้องดูแล้วโอ้โหเขาจัดน่ากินมากน่าทานมาก
เออน่ากินมากอาจารย์ดูแค่ภาพแล้ว
เห็นไหม ทั้งทั้งที่ยังไม่นึกอยากจะกิน
ครับ
อ่าแต่ถ้ามีสิ่งเหล่านี้เข้าไปช่วยเนี่ยมันก็สามารถที่จะ
อืม
ดึง สายตาของลูกค้าให้เข้าไปหยุดที่หน้าร้านได้ง่ายง่าย
ครับผม
นะฮะอันนี้คือวิธีการที่ง่ายๆอย่างอย่างกรณี อ่าร้านร้านอาหารเนี่ย
อันนี้เป็น สไตล์ร้านอาหาร
เขาใช้สินค้าเขาเลยก็คือใช้
แนะนำเลย
แนะนำ
อืม
จานเมนูของเขามีอะไรบ้างหน้าตาเป็นยังไง
คือจำลองมาเลย
ใช่ครับ
นะครับผม เอาแล้วนอกจากอาหารแล้วอาจารย์มีอย่างอื่นไหม
อืม
ผมอยากรู้คุณผู้ชมคงหลายท่านคงอยากรู้ฮะ
ตอนนี้ไอ้เทคนิคการการดึงดึงคนเนี่ย
ครับผม
นะฮะมันมีมันมีมันมีหลากหลายวิธีในการทำ
อือฮึ
อย่างอย่างกรณีแรกเนี่ยก็คือการดึง เอาเอา product มามาใช้ใช่ไหมฮะ
เอา product มาโชว์อ่ะ
อ่าแต่อีกวิธีหนึ่ง
อ่าครับผม
ที่ที่ที่ผมพบเห็นบ่อยเหมือนกันนะก็คือใช้ใช้ทีวี
ใช้ทีวี
ในหลักที่เขาเรียกว่าใช้การเคลื่อนไหว
ใช้การเคลื่อนไหวเป็นตัวดึงดูด
อ่าเป็นคนตัวตัวดึงดูด
อืม
สังเกตไหมเนี่ยอย่างในภาพเห็นไหมว่าคนไปออนหน้าร้าน
เฮ้ยไปอทำอะไร
เออเพราะงั้นทีวีตัวนี้เขาสามารถที่จะ
เอา
present สิ่งสินค้าหรือหรือธุรกิจที่เขาเขาทำได้
อื
คนก็จะยืนดูโดยที่ยังไม่ต้องเข้าร้านก็ได้
ม ครับผม
นะฮะอันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับบางคนอาจจะใช้ไฟ ก็ได้ใช้ไฟวิ่งใช้อะไรพวกนี้
อ๋อ
คือหลักให้ข้างหน้าเนี่ยมันมีการมี movement มีการเคลื่อนไหว
ให้มีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา
อ่าใช่อันนี้ก็เป็นตัวดึงให้คนไปยืนหน้าร้านพอดึงเข้าร้านปั๊บเนี่ยโอกาสที่คนจะเดินเข้าเนี่ยมันมันก็ง่ายละ
อ๋อ ครับผม
นะฮะอันนี้นี่คือคือประเด็นประเด็นที่สอง
อืม ประเด็นที่สอง
การใช้ใช้การเคลื่อนไหว
ครับผม ประเด็นที่สามครับอาจารย์ฮะ
ประเด็นที่สามก็คือการใช้หุ่นหรือใช้ใช้รูปที่เป็นคน
โอเคไหมอาจารย์ฮะ
อันนี้จะเห็นบ่อยในใน ในพวกร้านที่เป็นตัดเสื้อผ้าหรือร้านธุรกิจที่เป็นเสื้อผ้า
เสื้อผ้าเออ ครับผม
เหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าคนเนี่ย ธรรมชาติของของคนเราเองมักจะมองคน มากกว่า
อ๋อ นี่ฮะ ดูอย่างในภาพเนี่ยอาจารย์
อ่าใช่ไหม สมมติคุณป๊อปเดินผ่านเนี่ย
ครับ
เห็นคนปั๊บคุณก็ต้องหันมองก่อนนะ
อ๋อใช่ครับใช่ฮะแต่
ใช่ไหมฮะ อ่าส่วนจะดูสวยดูดีไหมอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าในในหลักการการใช้คนเขาบอกว่าดึงสายตาหรือความความ ความสนใจของคนได้ง่าย นะครับในการในการใช้ใช้รูปคน
อืม ครับผม
นะครับ
นะสามวิธีนะอาจารย์มีอีกสักวิธีไหมฮะ
อ่าอันนี้วิธีง่ายๆ มีฮะอันนี้วิธีที่ค่อนข้างแปลกหน่อยแล้วไม่ค่อยเห็นในเมืองไทยเท่าไหร่แต่เมืองนอกเขาจะเล่นพวกนี้เยอะมาก
เขาเรียกว่าวิธีที่แปลกใช่ไหมอาจารย์
ใช่
ยังไงฮะ
เขาเรียก <laughs> ลองดูภาพจะเห็นชัดเลยว่า
อ่ะขอดูภาพหน่อยฮะ
เออ
เอ้ย
อย่างเงี้ย ผมถามว่ามีใครไม่มองมั่งมีมีใครไม่หันไปมองมั่ง
อาจารย์ เฮ้ย
ใช่ไหมฮะ
นี่ถือว่าแปลกมากเลยอาจารย์
เอออันนี้เขาเรียกแรงมาก
อันนี้มันแตกหรือเปล่าครับ
นี่ ครับ คุณว่าแปลกไหมคุณพ่อว่าแปลกไหม
ถ้าเรามอง เออผมว่ามันเหมือนแตกเลยนะอาจารย์
ทำให้คนตกใจแล้วต้องหันว่าเฮ้ยมันร้านมันแตกจริงหรอหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมกระจกมันแตกไหม
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกเป็นจุดการเรียกเรียกร้องความสนใจโดยใช้การ create ขึ้นมาซึ่งร้านธุรกิจเขาอาจจะไม่เกี่ยวกับตรงนี้ก็ได้เขาต้องการให้คนหันไปมองเฉยๆว่า
อืม ครับผม แค่หันดูแค่นั้นเอง
ครับอ่าหรืออีกประเภทหนึ่งอีกประเภทหนึ่งเนี่ยอีกภาพหนึ่งจะเห็นว่าเขาจะใช้
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อันนี้ปิดร้านนะคุณป๊อปอันนี้คือการปิดร้าน
อันนี้รู้เลยร้านเขาขายอะไรผมรู้เลย
เห็นไหม อันนี้ชัดเจนไหม
อันนี้ ครับผม
เห็นไหมเนี่ยง่ายๆเลยก็คือถ้าเรารู้จักการออกแบบ อย่างสังเกตร้านข้างๆไม่รู้เลยขายอะไรถ้าปิดแล้ว
ใช่ ถูกต้องแต่ร้านนี้นี่พอปิดปุ๊บรู้เลยเขาขายเครื่องดนตรี
เห็นไหม อ่าขายเครื่องเสียงเครื่องดนตรีใช่ไหมเพราะงั้นประโยชน์ต้องบอกงี้นะว่าการจัด
อืม
display อย่ามองข้าม มันเป็นเรื่องที่ที่ช่วยได้เยอะมากในแง่ของธุรกิจในแง่ของร้านค้า
อืม ครับผม
นะแต่ว่า step ต่อมาเนี่ยหลังจากที่คนหันไปมองร้านคุณแล้วเนี่ย จะทำวิธีไหนที่ทำให้คนเดินเข้าไป
อ๋อโอเค
ซึ่งอันนี้มันก็จะมีหลายปัจจัยมากในในในการที่จะ อ่าเขาเรียกว่าหากลวิธีในการ
ดึงดูดให้ลูกค้าเข้าร้าน
ใช่นะฮะ
นะฮะแต่แน่นอนครับผมขอฝากไว้นิดนึงถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะให้อาจารย์ manoch prabhasanont เนี่ยนะฮะไปดูฮวงจุ้ยที่ร้านของคุณนะครับ ดูที่ธุรกิจของคุณเลยว่าควรจะปรับปรุงหรือเพิ่มเติมตรงไหนก็เบอร์โทรศัพท์ครับโทรมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก สาม สาม แปด ห้า หก ศูนย์ หก นะครับติดต่อทีมงานเราได้เลยนะครับอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อกันระหว่างเรากับคุณผู้ชมครับก็เป็นช่องทางของ Facebook ครับเข้ามากดไลค์และก็พูดคุยกันได้ใน Facebook Fanpage Smart SME ครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้าจะกลับมาพบกับเรื่องราวของธุรกิจเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์แต่จะเป็นอย่างไรนั้นช่วงหน้าครับ